รู้ไหมครับว่าเกงสีขาวนะครับใส่กับอะไรก็ดูดีดูคุณชายไปซะหมดเลยเดี๋ยวไม้จะบอก4 ทริคแต่งตัวกับกางเกงสีขาวให้ดูดีง่ายๆในราคาประหยัด เอามั้ยลองไมค์ กลับมาพับกบเฮ้พบกับไมค์แล้วนะครับกับเอามั้ยลองไมค์นั่นแหละก็ใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งอย่าลืมกดนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบง่ายๆหรือใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับแต่ครั้งนี้นะครับไมค์ขอพูดเกี่ยวกับกางเกงสีขาวหน่อยละกันเป็นกางเกงสีที่ไมค์เนี่ยเพิ่งมาใส่ได้ไม่นานเลยครับซึ่งแต่ก่อนนะครับไมค์ก็ไม่ค่อยกล้าใส่หรอกเพราะว่าใส่ไม่ถูกใส่ยังไงดีไม่รู้เรื่องไงแต่พอใส่ปุ๊บเฮ้ย กลายเป็นแบบกางเกงสีเบอร์อันดับหนึ่งที่ไมค์ชอบใส่มากเลยครับในตอนนี้เพราะว่ากางเกงสีขาวนะครับไม่ว่าจะใส่เที่ยวเดินห้างหรือแม้กระทั่งใส่ออกงานนะครับดูดีดูคุณชายเป็นสมุดเลยถามว่ากางเกงสีขาวเนี่ยใส่ยากไหมจริงๆก็ไม่ได้ยากครับแต่ถามว่าใส่ง่ายสามารถแบบเอาแล้วมาหยิบใส่ได้เลยหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่มันจะบอก4 ทริคใส่กางเกงขายาวให้ดูดีง่ายๆยิ่งข้อ4นะบอกเลยครับว่าแค่เอาแบบ นิดนึงเนี่ยช่วงขาที่ดูยาวมากเลยอยากรู้ป้าคืออะไรไปดูข้อแรกกันเลยข้อ1ใส่เสื้อสีเข้มครับเป็นทริคแบบตายตัวของผู้ชายอยู่แล้วครับว่าเสื้อสีเข้มกางเกงสีอ่อนกางเกงสีเข้มเสื้อสีอ่อนนะครับครั้งนี้กางเกงสีขาวคือสีอ่อนถูกไหมงั้นแปลว่าเสื้อเราต้องเป็นสีเข้มแต่ถามว่าเสื้อสีอ่อนครับใส่ไม่ได้เลยหรอจริงๆครับเสื้อสีอ่อนใส่ได้นะแต่เกิดแบบอ่อนพาสเทลอ่อนแบบอ่อนมากๆเลยเนี่ยจริงๆไม่แนะนำเลยครับสำหรับผู้ชายผิวเข้มหรือว่าผิวสองสีน้ำผึ้งแบบไม้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นโทนแบบอ่อนๆเนี่ยแนะนำกับผู้ชายแบบผิวขาวไปเลยครับซึ่งไม้ใส่ปุ๊บก็ดูหมองดู drop ไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องใส่สีเหลืองครับใส่ยังไงดีนี่แนะนำเป็นเหลืองโทนเข้มครับเข้มปุ๊บกางเกงสีอ่อนเห็นปะเนี่ยดูเข้ากว่าอันนี้ใส่ปุ๊บมันดูแบบหมองมานิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำให้ข้างบนเป็นโทนสีเข้มเอาไว้นะครับอันที่2คือนี่เลยกางเกงผ้าชิโนครับนุ่มสบาย match เสื้อผ้าง่ายซึ่งจะแตกต่างกับกางเกงยีนสีขาวครับมันก็ดูแบบรุสติกเกินไปหลุดทางมานิดนึงนี่ใส่ปุ๊บดูดีสไตล์คุณชายขรึมๆได้เลยครับข้อ3คือรองเท้าต้องไม่สีฉูดฉาดมากเกินไปครับเพราะว่ากางเกงสีขาวนะครับจะมีความเรียบและความมินิมอลในตัวอยู่แล้วถูกไหมนั่นแปลว่ารองเท้าเราต้องแบบมินิมอลตามด้วยนี่สีแนะนำคือสีขาวสีดำพิกาชูหรือผ้าใบก็ได้นะครับเพราะว่าจะ match ได้ง่ายมากเลยหรือที่ง่ายๆนะครับก็รองเท้านะครับควรเป็นสีเดียวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในร่างกายเสื้อหรือกางเกงนะครับเช่นเสื้อสีดำกางเกงสีขาวรองเท้าสีขาวหรือสีดำก็ได้ครับถ้าใส่เสื้อโทนสว่างกางเกงสีขาวนะครับแนะนำให้ใส่รองเท้าโทนสว่างคือสีขาวเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเสื้อเข้มล่ะครับนี่เลยรองเท้าสีดำจะเหมาะสมกว่านะครับข้อ4เอาเสื้อ นี่ใส่กางเกงครับเห็นไหมครับว่าใส่ปุ๊บแล้วดูดีดูเรียบร้อยดูคุณชายตามสไตล์มากๆเลยถามว่านอกจากจะแบบดูดีแล้วทำให้เราดูช่วงขาดูยาวขึ้นอีกดูสูงขึ้นอีกนะครับเห็นไหมครับว่าแค่เสื้อใส่กางเกงปุ๊บก็ดูสูงขึ้นได้แล้วง่ายๆ เห็นไหมล่ะครับว่าการแต่งตัวกับกางเกงสีขาวสไตล์คุณชายออกมาให้ดูดีในราคาประหยัดเนี่ยไม่ยากเลยแค่รู้ 4 ทริคนี้ง่ายๆนะครับผมส่วนใครนะครับที่ยังไม่เคยใส่กางเกงสีขาวนะครับแนะนำให้ลองมาใส่ดูนะครับแบบค่อยๆแบบเปลี่ยนลุคไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อนๆอาจจะชอบแบบใหม่ก็ได้นะครับแต่ใครนะครับที่มีอะไรจะปรึกษาใน9หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์กางเกงสีขาวใส่ก้านกับเสื้อสีเข้ม แต่3ตัวได้ไหม ไม่ได้พูดเล่นบ๊ายบาย